สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story นะคะ วันนี้นะคะแอปก็มีข่าวสารสาระดีๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ เรียกว่าเป็นข่าวดีของประชาชนไทยอีกแล้วนะคะสำหรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ผู้ที่ยื่นขอวันนี้คลังเผยโอนให้อีกล็อตใหญ่มากๆนะคะ โดยวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง นายลวรณแสงสนิท ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้ามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทในช่วงวันที่ แปด ถึง ยี่สิบสี่ เมษายน หกสิบสาม ได้โอนเงินให้ผู้รับสิทธิ์แล้ว สี่จุดเก้า ล้านราย คิดเป็นจำนวนเงิน สองจุดห้า หมื่นล้านบาท ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีกำหนดทยอยโอนเงินให้กับผู้ที่มีสิทธิ์อีก หนึ่งจุดห้า ล้านราย และในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะดำเนินการโอนเงินเยียวยาให้อีก หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านราย ซึ่งถือเป็นจำนวนมากที่สุดตั้งแต่เริ่มดำเนินโครงการดังนั้นตั้งแต่วันที่ แปด ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีผู้ที่ได้รับเงินเยียวยารวม เจ็ดจุดห้า ล้านราย คิดเป็นจำนวนเงิน สามจุดหมื่นแปด ล้านบาท นอกจากนี้มีความคืบหน้าด้านอื่นที่น่าสนใจได้แก่ มีผู้ขอยกเลิกการลงทะเบียน เก้าจุดสี่ แสนราย ขอทบทวนสิทธิ์ สามจุดสี่ ล้านราย ขอสละสิทธิ์ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ราย และมีกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมจำนวน หกจุดสาม ล้านรายได้เข้ามากรอกแบบสอบถามออนไลน์เรียบร้อยแล้ว ห้าจุดสอง ล้านราย ยังคงเหลือผู้ไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีก หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านราย จึงขอให้เร่งเข้ามากรอกแบบสอบถามที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้หลังจากที่ได้เปิดให้ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ขอทบทวนสิทธิ์ได้นั้น กระทรวงการคลังได้มอบหมายผู้พิทักษ์สิทธิ์จำนวน สองหมื่นสามพัน คน สับเปลี่ยนลงพื้นที่เพื่อปฏิบัติงานทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกสาม เป็นต้นมา ไม่เว้นวันหยุดราชการ เพื่อทำหน้าที่ยืนยันตัวตนและตรวจสอบการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานสังกัดกระทรวงการคลัง ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และรวมถึงสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ทั้งนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ผ่านและได้รับเงินเยียวยากันครบทุกคนนะคะ และดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกนอกบ้านนะคะ ถ้าชอบวิดีโอชุดนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีมีสาระ ก็กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตาม สวัสดีค่ะ